เอาละครับ ตอนนี้ผมจะเอาอินเวอร์เตอร์นะครับ Grid Tie Inverter ทั้งหมดไปทดสอบนะครับที่ แผงสาธิตนะครับ หรือว่า ใช้งานจริงเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ช่างเอในช่อง YouTube นะครับ DJA FM ลำพูนนะครับ แล้วก็ทาง Facebook ประเสริฐ FM ลำพูนนะครับ วันนี้ก็จะเอาอินเวอร์เตอร์ที่ซ่อมเสร็จนะครับ มี หลายตัวอยู่นะครับ แล้วก็ที่ใช้งานอยู่ทางแผงสาธิตนะครับ ข้างหลังผมจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 330 วัตต์ขนานกันมานะครับ แล้วก็ ใช้อยู่ 3 แผงนะครับ นี่เป็นแผงสาธิตสำหรับ อุปกรณ์ 1,000 วัตต์นะครับ อย่างเดียวเลยที่ขนานไฟกันมานะครับ นี่จะเป็นซูเออร์นะครับ ตัวใหม่ ที่ลูกค้าสั่งมานะครับ แล้วก็มาดัดแปลงใส่ ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์ คล้ายๆรีเลย์นะครับทำงานตรวจจับกระแส มีที่ปรับด้วยนะครับ นี่นะครับ ปรับได้ด้วย จะทำงานก็ต่อเมื่อ มีกระแสไหลผ่านนะครับ รีเลย์ก็จะต่อ แล้วก็จะ พ่วงมากับอินเวอร์เตอร์ทำให้อินเวอร์เตอร์ grid tie ตัวนี้ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ที่เปิดใช้งานอยู่นะครับ ก็จะเป็น grid tie inverter นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ จากชลบุรี ก็อาการก็ ใช้ เหมือนจะจ่ายไฟเข้ามาเกินนะครับ ตัวนี้รับได้ สูงสุดอยู่ที่ 45 โวลต์นะครับ นี่นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 30 โวลต์ ที่มันจะเริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้ใช้ปกติมาแล้วนะครับ test ได้อยู่ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ในช่วงเวลานี้ เวลาบ่าย 3:30นะครับ ผลิตพลังงานได้อยู่ที่ 464 วัตต์กับมิเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มิเตอร์ที่มากับตัวเครื่องนะครับ ดูก่อนนะครับ กำลังหมุนไปนะ 1.8 แอมป์นะครับ ผลิตได้ 460 นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงครับ ในช่วงเวลาประมาณ 11 โมงนะครับหรือว่าก่อนเที่ยงนะครับ จะไปสูงถึงนู่นนะครับ เกือบ 700 นะครับเนี่ยที่แผง 3 แผงนะครับ แผงตัวนี้ผมจะหันหน้าตรงๆนะครับ ไปหาทิศตะวัน ทิศใต้นะครับ ทิศใต้ตรงๆเลยนะครับ ตัวนี้มิเตอร์นะครับ เป็นมิเตอร์การไฟฟ้าที่ผมเอามาจำลองนะครับ ตัวนี้ที่เห็น มันหมุนไปทางโน้นนะครับ เพราะว่าผมกลับขั้วตรงนี้นะครับเอาเข้าข้างหลังนะครับแต่ออกข้างหน้า มันก็จะหมุนก็ให้รู้ว่ามิเตอร์หมุนประมาณนี้อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราต่อตามที่ วงจรเขาแนะนำมาเข้าตรงนี้ออกตรงนี้นะครับมิเตอร์จะหมุนกลับแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานในจุดนี้นะครับ ตัวนี้มาจากไฟบ้านนะครับนี่นะครับมาจากไฟบ้านเข้าปลั๊กนะครับผ่านมิเตอร์ แล้วก็ผ่านตัวตั้งเวลานะครับ นี่เป็นตัวตั้งเวลาผมจะตั้งเวลาให้มันทำงานในช่วง ตอนเช้านะครับ8 โมงแล้วก็6 โมงเย็นนะครับปิด ไฟก็จะมาตรงนี้นะครับ ทำไมใช้ตัวตั้งเวลานะครับ เพื่อเราจะตัดไฟ AC นะครับที่เข้าไปยังเครื่องในช่วงเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่า เวลา ภาค Input ของ DC หรือว่าแผงนะครับไม่มีการใช้งาน ตัวนี้จะ ใช้ ไฟเลี้ยงในตัวของมันนะครับในเลี้ยงเป็นไฟ standby นะครับ ก็อาจจะทำให้ เกิดการสูญเสีย และอีกอย่าง อาจจะทำให้เกิดการเสียหายได้ เพราะว่าไฟเราจ่ายให้มันตลอดเวลานะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้ทำงานไม่ได้ผลิตไฟนะครับ เสียได้ไงนะครับเพราะว่าไฟนี่มันมาจากไฟบ้าน220เข้ากับเครื่องโดยตรงนะครับมันจะไปถึงยัง MOSFET ในวงจรอินเวอร์เตอร์นะครับ เวลาไฟกระชากไฟเกินก็จะอาจจะส่งผลกระทบมายังชุดนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันจะมี ขดลวด EMI นะครับมีชุดฟิลเตอร์อะไรพวกนี้นะครับที่ต่อขนานกับไฟบ้านตรงๆเลยนะครับ วิธีการที่ เราจะช่วย save ตัวนี้นะครับ ก็ใช้วิธี ตัวตั้งเวลานี้นะครับแน่นอนที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมา สาธิตนะครับการต่ออุปกรณ์กันย้อนนะครับ ตัวนี้ ซื้อมาราคาไม่เท่าไหร่นะครับไปค้นหากันได้นะครับ แล้วก็ไม่อยากบอกนะครับว่าซื้อมาจากที่ไหนนะครับเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณาให้เขานะครับ ตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อ เราใช้ไฟจุดนี้นะครับ สมมติว่า มาจากไฟบ้านนะครับหรือว่าจากการไฟฟ้าที่เสานะครับ ที่เสาไฟฟ้านะครับแล้วก็เข้าตัวบ้านมานะครับ ของผมก็จะมาผ่านตัว ตั้งเวลานี้ก่อนนะครับนี่นะครับเมื่อถึงเวลาก็จ่ายไฟมา แล้วก็ มารอ ตัวนี้เป็นปลั๊กตัวที่ใช้งานนะครับนี่นะครับ เมื่อเราใช้งานนะครับ นี่ครับ เมื่อเราใช้งาน ตัวจับกระแสนี้นะครับ ก็จะเปิดรีเลย์นะครับให้ต่อกัน แล้วตัวรีเลย์นี้ก็จะ มาสั่งงานให้ ตัว Grid Tie Inverter นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ทำงานด้วยนะครับ ทำไมถึงต้องใช้ตัวนี้ นะเพราะว่าช่วงเวลาที่บ้านเรานะครับไม่ได้ใช้ไฟ เลยสมมติ ปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กในบ้านนะครับหรือว่าอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ ถ้าหากไม่ได้ใช้งานแต่ตัวนี้ผลิตไฟได้นะครับมันจะย้อนออกไปนะครับ ย้อนออกไปทำให้มิเตอร์หมุนกลับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็ผมจะต่อ มิเตอร์ตัวนี้ให้เหมือนกับการไฟฟ้าเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ ครับตอนนี้ผมจะมาอธิบายนะครับระบบการย้อนแบบง่ายๆนะครับ ใน Grid Tie Inverter นะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ Grid Tie Inverter นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับตัวจับกระแสนะครับ นี่นะครับ ในระบบของผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเปรียบเหมือน มิเตอร์ที่อยู่เสาไฟฟ้านะครับผ่านเข้ามาในบ้านของเรานะครับอันนี้ ผมจะต่อไว้ดูนะครับการเปลี่ยนแปลง ระหว่างที่ เรา ใช้งานอยู่นะครับ เอาละครับตอนนี้ดูที่มิเตอร์นะครับ นี่นะครับ ดูเกือบจะไม่หมุนเลยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้งาน อะไรมากนะครับ ที่มันหมุนนิดๆเพราะว่ามันใช้ ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวตั้งเวลานะครับตัวนี้จะกินไฟอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด Grid Tie Inverter นะครับ ดูนะครับสังเกตดูมิเตอร์นะครับ ในขณะที่ ภายในบ้านของเรานะครับ ไม่ได้มีการใช้งานนะครับสังเกตดูนะครับมิเตอร์จะหมุนย้อนกลับนะครับ นี่นะครับ หมุนกลับอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตัว Grid Tie Inverter ตัวนี้นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ มาจ่ายให้กับไฟบ้านของเรานะครับ เมื่อภายในบ้านของเราไม่ได้ใช้ไฟนะครับ ไฟส่วนที่ผลิตได้นะครับ มันก็จะย้อนออกไปหาการไฟฟ้านะครับอย่างนี้นะครับ ทำให้มิเตอร์หมุนกลับนะครับ บางคนก็บอกว่าก็ดีแล้วไงตัวเลขมันจะได้ลดลงไป มันไม่ดีนะครับมันไม่ดีแบบนี้การไฟฟ้าไม่โอเคนะครับ แต่ ถ้าบ้านใครนะครับมิเตอร์หมุนอยู่ตลอดเวลานะครับ เนื่องจากใช้ไฟเยอะนะครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องพวกนี้ ถ้าเราใช้ไฟ มากกว่าไฟที่เราผลิตได้นะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่บางบ้านนะครับ ติด Grid Tie Inverter แล้วภายในบ้านเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็จะทำให้มิเตอร์หมุนกลับนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวกับการไฟฟ้าแบบนี้ไม่ดีนะครับเราไม่สนับสนุน มีวิธีง่ายๆครับ ให้ Grid Tie Inverter ทำงาน เฉพาะช่วงเวลาที่ในบ้านเราใช้งานนะครับใช้ไฟฟ้านะครับก็ให้ Grid Tie ช่วยลดค่าไฟ ในช่วงที่เราใช้งานอยู่นะครับ แต่ภายในบ้านของเรา แต่ถ้าหากภายในบ้านของเรานะครับ ไม่ได้ใช้ไฟเลยนะครับ มันก็จะปิดให้ Grid Tie Inverter ไม่ผลิตไฟนะครับทำให้มิเตอร์ไม่หมุนย้อนกลับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ เปรียบเสมือนกับภายในบ้านของเรานะครับ ไม่ได้ใช้ไฟนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟหรือใช้อยู่นิดเดียว ไม่ว่าจะเป็นชาร์จโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ครับมันไม่เปลืองไฟอยู่แล้วนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนภายในบ้านของเราไม่ได้ใช้ไฟไม่ได้ใช้งานนะครับ มิเตอร์ก็จะนิ่งๆนะครับนี่ครับประมาณนี้ แต่ถ้าเมื่อ เรา ใช้ไฟ บ้านนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟ ด้าน DC ก่อนนะครับเพื่อจะสาธิตให้ดูว่า ผมจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับเป็นกาต้มน้ำ ขนาด600กว่าวัตต์นะครับ ดูมิเตอร์นะครับ มันจะหมุนช้าหมุนเร็ว ดูนะครับผมจะเสียบปลั๊กใช้งานนะครับ เสียบแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ หมุนเร็วนะครับ หมุนเร็วมาก ไฟที่ใช้ไปอยู่ที่675วัตต์นะครับ มิเตอร์อาจจะมีการขึ้นลงบ้างนะครับ ดูนะครับ หมุนค่อนข้างเร็วนะครับ ผมจะถอดออกก่อนนะครับ ความต้องการของเรานะครับ คือ ต้องการที่ จะให้ Grid Tie Inverter ตัวนี้ ช่วยให้มิเตอร์หมุนช้าลงนะครับ ในช่วงที่เราใช้งาน ก็จะมีตัวจับกระแสนะครับ เราจะต่อ ข้างหลัง คัตเอาต์บ้านเราเลยนะครับ สมมตินี้เป็นเสาไฟฟ้าออกมา ก็ต้องเอาตัวนี้จับไว้เลยนะครับ แล้วต่อเข้าระบบ Grid Tie ของเรานะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมปิดอยู่นะครับ ปิดระบบอยู่ แต่ต่อสายเข้ากับ ระบบกันย้อนของเรานะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรีเลย์1ตัว เอาละครับ ผมจะ จ่ายไฟ DC ให้ตัวนี้ เครื่องยังไม่ทำงานนะครับ สังเกตดูไฟนะครับ ยังไม่ทำงานดูจอก็ได้นะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อเราใช้ไฟภายในบ้านนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กของ กาต้มน้ำนะครับ ดูนะครับ เสียบปุ๊บ นี่นะครับ ระบบทำงานเลยนะครับ ทำงานยังไงนะครับ ตอนแรกๆ หม้อมิเตอร์ของเราก็จะหมุนไปก่อนนะครับ เมื่อ Grid Tie Inverter ของเรานะครับ สามารถผลิตไฟได้แล้วนะครับ มิเตอร์ของเราก็จะหมุนช้าลงนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่นะครับ หมุนช้าลงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ใกล้ตอนเย็นแล้วนะครับ ไฟยังไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าเป็นตอนเช้าๆนะครับ ถ้าเราใช้ไฟ ภายในบ้าน 600 วัตต์นี่นะครับ มิเตอร์เกือบจะไม่หมุนเลย เพราะว่าเราผลิตไฟได้เองนะครับ ผลิตไฟเท่ากับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ มิเตอร์จะไม่หมุน นี่นะครับ แต่ตอนนี้ เราใช้ไฟเยอะกว่า อุปกรณ์ที่เราผลิตได้นะครับ เราใช้เยอะกว่า Grid Tie ที่เราผลิตได้นะครับ มิเตอร์ของเราก็ จะหมุนอยู่แต่ก็หมุนช้าลงนะครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้ติด Grid Tie Inverter ตัวนี้นะครับ เอาลองใหม่นะครับ เอานะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาผมเสียบปลั๊กนะครับ Grid Tie ของเราจะทำงานนะครับ เมื่อเราถอดปลั๊ก Grid Tie ของเราจะหยุดทำงานนะครับ อันนี้ก็ช่วยให้มิเตอร์ของเราไม่หมุนย้อนกลับนะครับ เอาละครับ มีอีกหนึ่งคำถามนะครับที่ FC นะครับถามเข้ามานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะครับ เมื่อคืนทำงานดึกนะครับ มี FC ถามเข้ามา ว่า เราเสียบ Grid Tie Inverter ทิ้งไว้นะครับเสียบไฟ AC ทิ้งไว้ มันจะใช้ไฟหรือเปล่า ตอบเลยนะครับว่าใช้นะครับ จะใช้ไฟ standby นะครับในช่วงกลางคืนที่ไม่มีไฟ DC เข้ามานะครับ แต่เรายังต่อปลั๊กทิ้งไว้อยู่นะครับ ไฟบ้านเรานะครับก็จะย้อนเข้า ตัวนี้นะครับ เหมือน กับการใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับ เสียงไม่มีจริงๆนะวันนี้ เอาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกทีนะครับเอามุมกว้างๆหน่อย ในขณะที่บ้านเราไม่ได้ใช้งานหรือว่าไม่ได้ใช้ไฟฟ้าอะไรนะครับมิเตอร์ของเราจะ ไม่หมุนนะครับ หรือว่าหมุนอยู่นิดนึง แต่ เวลาที่เราใช้ไฟบ้านนะครับเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียบ ใช้ในบ้าน Grid Tie ของเราจะเริ่มทำงานนะครับเริ่มผลิตไฟ นี่นะครับสังเกตดูหน้าจอนะครับ จะทำงานเมื่อผมเสียบปลั๊ก ตัวกาน้ำร้อนนี่นะครับ แต่เมื่อเราใช้กาน้ำร้อนเสร็จเราถอดปลั๊กหรือว่าหยุดการทำงาน มันก็จะตัด Grid Tie ของเราด้วยนี่นะครับ เราไม่ต้องคอยเปิดปิดนะครับ ระบบจะช่วยเปิดปิดให้อัตโนมัตินะครับ มีอะไรสอบถามถามเข้ามาได้นะครับ ทางใต้คลิปเลย ช่อง YouTube นะครับช่อง DJA FM ลำพูน หรือจะโทรมาสอบถามกันได้ครับ 0875796601 นะครับ 0875796601 ลองอีกทีนะครับ เสียบปุ๊บ นี่นะครับ Grid Tie ทำงานเลยนะครับ ถอดปุ๊บ หยุดทำงานครับ นี่นะครับข้อดีของ ระบบกันย้อนของเรา ปึ๊บนี่นะครับทำงาน อันนี้ยังไงมิเตอร์ก็ไม่ย้อนนะครับ การันตีเลยขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับยังใช้งานปกติ ถ้าเราดัดแปลงใส่กันย้อนเรียบร้อยนะครับสวิตช์ตัวนี้ยังทำงานปกติ ถ้าปิดคือเราใช้อัตโนมัตินะครับ เราใช้กันย้อนตัวนี้ ถ้าเปิดคือไม่ผ่านระบบกันย้อนนะครับอันนี้เปิดใช้โดยตรงเลยครับ อันนี้ใช้ตรงๆถึงระบบกันย้อนจะทำงานมันก็ทำงานอยู่ตลอดนะครับ เมื่อเราจะใช้อัตโนมัติเราก็ปิดนะครับปิดตัวนี้ นี่นะครับ แล้วเมื่อเราใช้งาน ใช้ไฟนะครับ Grid Tie ก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมจะอธิบายตามระบบที่ผมต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจับกระแสนะครับ จับกระแส ที่ผมนำมาใช้งานนะครับ ต้องเป็น ตัวจับกระแส ปกติ ปิดนะครับปกติปิดคือ ถ้าไม่มีกระแสไหลผ่านนะครับ รีเลย์ตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับ ต้องเป็นปกติปิดนะครับ เรามาไล่วงจรกันเลยนะครับอันนี้เป็นมิเตอร์ จากการไฟฟ้านะครับอยู่นอกบ้าน เข้ามาเราก็จะมี อันนี้จะเป็น มิเตอร์ ที่เราซื้อมาใช้กันนะครับนี่ครับมิเตอร์ แบบนี้นะครับนี่นะครับ ผมจะมาใส่ตรงนี้ จะมาไว้ในบริเวณบ้านนะครับเอาไว้ในบริเวณบ้าน นี่เป็นอุปกรณ์ภายในบ้านของเรานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ DC นะครับแล้วก็อันนี้เป็น surge กันฟ้านะครับ นี่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ Grid Tie Inverter ตัวสีแดงนะครับ แล้วอันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ AC นะครับนี่เป็นเบรกเกอร์ AC นี้ผมจะต่อสายจากอุปกรณ์ข้างในนะครับ Grid Tie Inverter ต่อมาเข้ากับตัวจับกระแสนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลานะครับผมจะใช้ตั้งเวลาตอนเปิดตอนเช้านะครับ8โมงจนถึง6โมงเย็นนะครับให้มันจ่ายไฟ เข้า Grid Tie Inverter รอเลยนะครับ ย้ำนะครับ ผมจะให้มันทำงานนะครับ ให้มันจ่ายไฟให้ตัว Grid Tie Inverter ช่วงที่มีแสงนะครับ หรือว่าช่วงกลางวันนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 8 โมงจนถึง 6 โมงเย็นให้มันจ่ายไฟให้ตัวนี้รอเลยนะครับ เมื่อมีแสงแดดเข้ามานะครับ ก็จะ มีไฟในจุดนี้นะครับ เป็นไฟ DC นะครับ DC 30 จนถึง 45 โวลต์นะครับ แล้วแต่แผงที่ใช้นะครับ ตัวนี้จะขนานกันมานะครับ ผมใช้อยู่ 330 วัตต์นะครับ ใช้อยู่ 3 แผงขนานกันมา ก็จะเป็น 990 วัตต์นะครับนะที่รวมกันได้นะครับ เอามาเข้าตัว Grid Tie Inverter นะครับ เมื่อครบวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟนะครับ มีไฟ 220 เข้ามานะครับ อันนี้เป็นปลั๊ก ไฟ 220 นะครับ ไฟจาก เบรกเกอร์นะครับ ชุดตู้โหลดของเราในบ้านนะครับ มาแล้ว มายังตัวตั้งเวลานะครับ ไฟจากตัวตั้งเวลาปล่อยมาเข้าเบรกเกอร์นะครับ และเบรกเกอร์เข้ามายัง Grid Tie Inverter รอแล้วนะครับ แต่เครื่องยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ที่อยู่ตรงข้าง Grid Tie Inverter นะครับ เราจะไม่เปิดนะครับ เราจะปิดสวิตช์ตัวนี้ไว้ แล้ว ต่อสายข้างในนะครับ มาเข้าตัวจับกระแสตัวนี้นะครับ มันทำงานยังไงนะครับ เมื่อ ในบ้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นพัดลมแอร์นะครับ มีการดึงไฟ จาก ข้างนอกเข้ามานะครับ ดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามา ตัวจับกระแสก็จะเห็นว่า มีการใช้งานภายในบ้านนะครับ มันก็จะต่อสวิตช์นะครับ หรือว่าต่อรีเลย์ ให้ เปิด Grid Tie Inverter ทำงานนะครับ เมื่อ Grid Tie Inverter ทำงานนะครับ ก็จะจ่ายไฟนะครับ ผลิตไฟ เข้ามายังระบบ นะครับ ภายในบ้านของเรา ทำให้มิเตอร์ หมุนช้าลงนะครับ หรือว่าไม่หมุนเลยตามการใช้งานภายในบ้านของเรานะครับ สมมติว่า บ้านของเรา ใช้ ไฟ กาต้มน้ำนะครับ กาต้มน้ำ 600 วัตต์นะครับ ตัวมิเตอร์ที่จะแสดงผลตัวนี้นะครับ ในขณะที่เรายังไม่ได้ใช้นะครับก็จะเป็นศูนย์ ก็จะเป็นศูนย์ก่อนนะครับ สมมุติว่าในบ้านของเรายังไม่ได้ใช้ไฟอะไรสักอย่างนะครับก็จะเป็นศูนย์ก่อน หรือว่าจะขึ้นสัก1วัตต์2วัตต์เพราะว่ามีการใช้งานตัวตั้งเวลาตัวนี้ จะมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะขึ้นอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเรา ใช้กาต้มน้ำ600วัตต์ เสียบกับชุดอุปกรณ์ปลั๊กภายในบ้านของเรานะครับ ตัวจับกระแส นี่ก็จะเริ่มทำงานนะครับ ขณะนั้นนะครับมิเตอร์ก็จะแจ้งว่า คุณใช้ไฟไป600วัตต์นะครับตัวนี้จะขึ้นอยู่600วัตต์ แล้วก็ ในเวลาเสี้ยววินาทีนะครับตัวนี้ก็จะตัดต่อสวิตช์ไปยัง Grid Tie Inverter Grid Tie Inverter ก็จะเริ่มผลิตไฟนะครับย้อนขึ้นมานะครับ ผลิตไฟเข้ามายัง ตัว ในบ้านนะครับ ทำให้ มิเตอร์ที่แสดงว่า600วัตต์นี่นะครับลดลงไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่า ตัว Grid Tie Inverter ผลิตไฟได้600วัตต์นะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับ ถ้าผลิตไฟ600วัตต์ได้600วัตต์มันก็จะไปลบ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ทำให้มิเตอร์ภายในนอกเนี่ยนะครับนอกอาคารที่เสาไฟฟ้าไม่หมุนเลยนะครับคือเป็นศูนย์ นะครับ แต่ถ้าหากเกิดว่า ภายในบ้านของเรานะครับใช้ไฟ600วัตต์ แต่ Grid Tie Inverter ของเรานะครับผลิตได้แค่500นะครับ500วัตต์ มิเตอร์ของเรานะครับก็แสดงอยู่ที่ แค่100วัตต์นะครับตัวนี้จะแสดงอยู่100วัตต์ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมมติว่าเรา เลิกใช้กาต้มน้ำแล้วนะครับ เลิกใช้กาต้มน้ำแล้ว ตัว นี้จะแสดง เป็นศูนย์นะครับ เพราะว่า ตัวจับกระแสไม่เห็นว่ามีการใช้ไฟนะครับก็จะตัดระบบ Grid Tie Inverter ลงนะครับทำให้ Grid Tie หยุดทำงาน มิเตอร์ก็จะไม่หมุนกลับนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วมีอีกหนึ่งอย่างก็คือ เวลา เราใช้ไฟน้อยกว่าที่มันผลิตได้นะครับ มิเตอร์ก็ยังจะหมุนย้อนกลับอยู่นะครับ เรามีวิธีช่วยได้ไม่ให้มันหมุนกลับนะครับโดยการปรับจูน ตัวจับกระแสนี้นะครับให้มัน แข็งนิดนึงนะครับให้มันแข็งนิดนึง แบบว่า ถ้า Grid Tie Inverter ผลิตได้อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์ แต่ เราใช้ไฟ น้อยกว่าที่ Grid Tie Inverter ผลิตได้เราก็จะปรับไม่ให้มันทำงานนะครับ ให้มันทำงาน ต่อเมื่อ เราใช้ไฟเยอะๆนะครับให้ Grid Tie นี้ทำงาน อันนี้ช่วยได้นะครับ มันก็จะเหมือนการ ไปเปิดปิด นะครับระบบ Grid Tie Inverter ให้โดยอัตโนมัตินะครับ แบบนี้นะครับ ไปศึกษาและไปทดลองกันเอาเองนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ